ษากุศลธรรม หรือคุณความดีที่เกิดขึ้นแล้วให้คงอยู่ยั่งยืน การแสดงพระธรรมเทศนาวันนี้ เป็นการแสดงพระธรรมเทศนา อันสืบเนื่องมาจากนโยบายของมหาเถรสมาคม ร่วมกับคณะร่วมกับสำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ กล่าวคือมองเห็นความสำคัญในเรื่องการป้องกันและปราบปรามการประพฤติมิชอบของภาครัฐ ตลอดจนถึงประชาชนทั้งหลาย จึงได้จัดให้มีการเสริมธรรมเสริมปัญญาครั้งนี้ขึ้นมา เพราะเล็งเห็นความสำคัญ ในการสนับสนุนส่งเสริม ให้มีการนำหลักธรรมคำสอนทางพระพุทธศาสนา ไปประพฤติปฏิบัติ เพื่อป้องกันการทุจริตคอร์รัปชันในหน่วยงานภาครัฐและสังคมโดยรวม และเพื่อความอยู่อย่างผาสุกของประชาชนคนในชาติ โดยจัดให้มีการแสดงพระธรรมเทศนา อันเป็นหลักธรรมคำสอนในพระพุทธศาสนา บูรณาการเข้ากับหลักสูตรต้านทุจริตศึกษา หรือ Anti-Corruption Education โดยนำกรอบหลักคำโดยนำกรอบหลักธรรมคำสอนในพระพุทธศาสนามาแสดงคือ สัมมัปปธานสี่หรือความเพียรสี่ประการ โดยจัดให้มีการเทศน์ตามลำดับหัวข้อ